สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะฮะมายุสคานะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมมายุสคานะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็อยู่กันที่เดิมนะฮะมีรถกระบะนะครับราคาเบาๆ4ประตูเกียร์ออโต้มาแนะนำให้คุณลูกค้า ได้ชมนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัว Nissan Frontier Navara นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซล Common Rail 2.5 LE นะครับ Double Cab ปี 07 เกียร์ออโต้ด้วยนะลูกค้าบอกได้เลยว่ารถมือเดียวสวยกิฟเลยนะสภาพสวยมากนะครับภายในจะเป็นสีเบจเกียร์ออโต้มีจอ Android มาให้นะครับแล้วก็มีแครี่บอยมีแรกหลังคามาให้ครบเครื่องทีเดียวนะครับลูกค้าที่ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ นะครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Nissan Frontier Navara คันนี้นะครับ คันนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Navara นะครับ 2.5 LE Double Cab Gear Auto นะครับปี 07 นั่นเองนะฮะเป็น 4 ประตู นะครับ เกียร์ออโต้บอกได้เลยว่าหายากนะสภาพสวยๆแบบนี้แล้วก็ไมล์ของเขาใช้งานไปเพียง 200,000 นิดๆนะฮะ 200,000 นิดๆนั่นเองนะครับ นะครับนี่มาดูกันเลยในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับโคมไฟแบบว่า แท้จากโรงงานเลยนะครับไม่มีตัว แตกลายงานะครับนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมไฟเดียวกันเลยแล้วก็กระจังหน้านะครับจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะตัวช่องลมจะเป็นรังผึ้งนะครับมีโลโก้นิสสันติดอยู่ตรงกลางนะครับ นะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าในส่วนตัวป้ายทะเบียนนะครับดชดาสอเสือ9593กรุงเทพมหานครโหเลขทะเบียนสวยด้วยนะฮะลูกค้านะครับผมรถนะเพิ่งเข้ามาเองนะครับราคาเดี๋ยวผมแจ้งนะครับใต้คลิปนะครับเนื่องจากคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับนะหรือว่าใครอยากสอบถาม นะขอดูรูปเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมายุสคานะครับอ่ะ มาดูในส่วนตัว part ด้านข้างกันต่อนะครับคันนี้นะครับ Part ด้านข้างนะครับ ตัวกันชนหน้านะครับแนบสนิทเลยนะแนบสนิทเลยนะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับตัวรถบางๆเลยนะครับนี่ บางๆเลยเคาะนี้แบบนี้อย่างขัดสังกะสีเลยนะครับนะคมสันต่างๆเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวนะอยู่ตรงแก้มนะครับโป่งล้อนี่ดีไซน์ออกมาได้สวยมากคันนี้ใส่มาเป็นยางดันล็อกนะครับ ยางดันล็อกด้วยนะครับ นะฮะคันนี้ ยางนะครับไซส์265 70 R16 นะครับล้อแม็กขอบ16นะครับขอบ16เดิมจากโรงงานเลยนะ นะครับผมนี่เลยล้อแม็กนี้แทบไม่มีรูรอเลยนะลูกค้าได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับซุ้มล้อนะครับสวยๆนะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตรงนี้เราการันตีเลยแล้วก็บันไดข้างนะสวยเลยนะครับ สวยๆแข็งแรงด้วยนะฮะนี่นะครับแข็งแรงด้วย นะครับกระจกจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับนะกุญแจให้มา โอ้เป็น2ดอกนะครับ นะฮะเป็นดอกเดียวนะครับเป็นดอกเดียวนะครับมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับกระจกนะลายน้ำจากโรงงานติดฟิล์มประมาณ 60% นะครับ นะคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยในส่วนตัวรายละเอียดนะครับบนหลังคานะครับ นี่เลยนะครับ นะตัวสีไม่มีถลอกไม่มีแบบเลกเกอร์หลุดลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมีในส่วนตัว rack มาให้ด้วยนะครับนะ ก็ติดในส่วนของตัวแคลิบอยมาให้ด้วยตัวเม็ดอาร์ตนะครับของกระบะนะครับคมลิกเลยนะครับเม็ดอาร์ตนะนี่นะครับเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆนะครับกระบะบางๆเลยนะครับ คัสซีนะซุ้มล้อติดมาให้เรียบร้อย นะครับคันนี้ เดี๋ยวดูหายางนะครับยางไม่แน่ใจว่าปีอะไรน่าจะอยู่ด้านในนะครับนะฮะ คันนี้นะครับผม ตัวรถบางๆมากนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายให้มันเป็นไฟหลอดไส้นะครับข้อดีนะครับของไฟท้ายที่เป็นหลอดไส้นะครับเวลามันขาดจะเปลี่ยนไม่กี่บาทนะฮะ10-20 บาทเองตามตลาดก็มีขายเนาะแล้วก็รายละเอียด ตัวโลโก้ต่างๆ Frontier Navara นี้จะเป็นสีโครเมียมหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นดีเซล 2.5 LE Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี 07 นั่นเองนะครับติดเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อย มีแคลรี่บอยนะครับของสมิธนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักครู่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของท้ายกระบะเป็นยังไงนะครับ สามารถล็อกได้ด้วยนะในส่วนตัว Carry Boy นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับก็ติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับ ติด liner มาให้เรียบร้อยนะดูตัวเม็ดอาร์ตท้ายกระบะนะครับโอ้กลมชัดแจ๋วเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหลังมาแน่นอนนะเม็ดอาร์ตแบบชัดๆเลยนะครับน็อตนะครับฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะนี่นะครับ สวยๆนะครับ นะบอกได้เลยว่าเหมาะนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูนะครับเกียร์ออโต้ราคาเบาๆนะ ราคาเบาๆคันนี้แนะนำเลยนะครับเป็น Nissan Frontier Navara นะครับ 2.5 LE นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล common rail นะครับ นะครับดูช่วงล่างกันหน่อย ในส่วนตัวช่วงล่างนะครับ ตัวเฟืองท้ายนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ โช้คต่างๆเดิมๆนะครับ แห้งสนิทเลย สวยๆ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อมาด่วนเลยนะ เรามีนะครับตัวรุ่นนี้นะครับ เรามี 2 คันนะครับ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้คันหนึ่งแล้วก็จะมีเกียร์ manual นะครับ ที่เป็นตัว cab คันหนึ่งนะครับ คันนั้นราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณผ่อนไม่ประมาณ 5-6 พันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ว่าจะเป็นไง ในส่วนตัวภายในนะครับ เราเปิดขึ้นมาบอกได้เลยผมลองว้าวเลยนะครับ สะอาดมากนะครับภายในสะอาดมากเลยนะครับเนี่ยตัวเม็ดอาร์ตตรงประตูนะครับคมชัดเลยนะครับน็อตนะฮะตรงนี้ไม่มีขยับ mark จากโรงงานอยู่ครบ ตัวยางต่างๆนะฮะเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลยนะเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะ ตัวแผงประตูนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะบอกได้เลยว่าคนเก่านี้ใช้งานได้แบบรักษาดูแลได้ดีมากเลยนะครับ นะนี่สวยๆ นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเบาะนะครับ หุ้มหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนี่คือแน่นๆ นุ่มๆเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ แบบ3ก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เรือนไมล์นะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ นะติดจอในส่วนตัวจอ Android มาให้แล้วด้วยนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ จอมาให้แล้วนะครับ เป็นจอ นี่ของนิสสันเลยนะ มีโลโก้ติดมาเลย แล้วก็ Air Manual เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้คือจะบอกว่าภายในสะอาดมากลูกค้าแล้วก็กระจกนะครับ จะเป็นกระจกตัดแสงทะแยงตาด้วยนะครับ นี่สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะผมบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับนะภายในสะอาดมากลูกค้า แล้วก็สมุด warranty นะครับ มีด้วยนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือ รถเข้าแบบนะสวยๆเลยนะครับ นะใครได้ไปนะคันนี้คุ้มมากคุ้มมากเลยนะครับ ผมบอกว่าคุ้มจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะฮะ นี่นะครับ มาดูรายละเอียดท้ายด้านหลังลูกค้าโหโคตรสวยเลย นะตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับเดิมๆเลย นี่นะครับ ได้เป็นพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับนะสวยๆมาก นี่ภายในคือสะอาดตามากลูกค้านะครับ เป็นตัว Nissan Frontier Navara นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้นะครับ ปี 07 นั่นเองนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะ เบอร์ 0843848404 นะครับ มายุสคานะครับ ว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ตั้งที่ถนนเสรีไทยนะครับ มาไม่ยากนะ มาไม่ยากอยู่ริมถนนเลยนะครับ ดูในส่วนตัวห้องเครื่องลูกค้านะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะตัวเม็ดอาร์ตชัดๆเลยนะครับ ตัวซีลเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบหมด นะครับ ตัวแก้มเดิมๆนะครับ สวยๆนะตัวเครื่องนี้แบบแห้งสนิทเลยลูกค้าแห้งสนิทเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนี่ตัวเครื่องนะครับ แห้งสนิทไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับ ได้คันนี้ไปคุ้มจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะราคาเบาๆ 4 ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยๆนะ คันนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับนะ Nissan Frontier Navara 2.5 LE Double Cab เกียร์ออโต้ปี 07 นั่นเองนะครับนะเครื่องดีเซลสนใจยังไงติดต่อมาหาผมเลย 0843848404 นะครับ มายุสคา add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาชมว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับคอยติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ